รอก่อนรอก่อนรอหน่อย วันนี้ก็วันที่ 16 เอ้ย 24 เวลา 16:45 นาทีนะแม่งรอไฟมาซะนานเลยผมเนี่ย เราจากคลิป 200 ซับที่ขอบคุณไปอ้าวเสียงหายเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม 200 ซับจากคลิปที่เราด้วยนะครับ ล็อกอินหน่อย ID หลักนี่ได้ข่าวว่ามีแจกแคปก่อนแคปก่อนเซอร์ไพรส์10 ตัวกาชา แล้วก็คีต้าระดับสูง 1,000 ชิ้น แล้วก็เพชร 50,000 ชิ้น เพชรม่วง แล้วก็หีบอุปกรณ์ 6 ดาว 1 กล่องเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่ามันได้อะไรรับไปเออร์ลี่เกียร์คริสต์มาสโอ้โหยังอยากได้ ผมยังไม่ได้ทำเลยค่าเกียร์ที่จะบอกจะทำให้ทุกคน เดี๋ยว แต่มันก็ต้องรีบทำแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องรีบปั่นงานละเฮ้ยเพิ่มโอกาสแต่ผมอยากได้เบลอะแต่ริวก็อยากได้เหมือนกัน ผมการสร้าง ID 2 ผมนี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยแจกแค่นี้เหรอ ก็ได้มา 10 ตัวแล้วนะครับอีกรับอันนี้ด้วย โอเค แล้วก็อุปกรณ์ เปิดเสียงหน่อยอันนี้จะไป โอ้ค่าต่ำมาก <laughs> ได้มาเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย น่าจะย่อยทิ้งดีกว่า PVP เป็นไงบ้างวะผมตั้งใจเล่นเหมือนกันนะเนี่ยอาทิตย์นี้เพราะผมกะผมจะไม่สุ่มแล้วแรงเลื่อนไปผมกะว่าผมจะไม่สุ่มแล้ว ID หลักอะผมจะปิดไปเลย คือไม่ได้ลบ ID นะ แต่คือผมจะไม่ทำแล้ว คือผมจะไม่เปิด ผมจะเก็บยาวๆเลย ID หลักอะแล้วจะไปสร้าง ID 2 ให้ได้ เพื่อจะเล่น ID 2 ลง YouTube บ่อยๆ แต่ ID หลักนี่จะไว้รอมีการันตีแบบโคลาโบดีๆสัก แบบเสียงรถ แว้นซะด้วยคันนี้ โอเคมาต่อทีมป้องกันผมนะ เดี๋ยวดูก่อน คือเน้นแค่นี้เลย ผมมาแนะนำนะว่าไอตั๋วที่ได้มาอย่าเปิดนะครับ เพราะว่าโคลาโบเนี้ยมันจะหมดในวันที่ 28 ซึ่งถ้าใครเปิดแล้วมั่นใจว่าตัวเองดวงดีดวงมาแน่ก็เปิดไปได้นะครับผม แต่สำหรับช่วงวันที่29 ไป ผมว่ามันต้องมีตัวใหม่มาเว้ยอาจจะเป็นตัวของเดือนมกราเลยก็ได้ และช่วงนั้นอ่ะค่อยไปย่อยให้หมดเลยครับ ตั๋วอะไรที่เรามีให้หมด ก็คือว่าเป็นการเอาของเก่าใช้ให้หมด ไม่เอาของใหม่ของเก่าไปใช้ในปีใหม่กันแล้วกัน อาจจะมีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยวนิดหน่อย หรือว่าใครจะละลายตั้งแต่ตอนนี้เลยก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามั่นใจว่าตัวเองดวงดี แต่ผมเจอมาเยอะแล้ว พวกที่แบบมั่นใจตัวเองดวงดีเนี่ย เปิดไปเกลือทุกรายอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่า ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้ฝากกิวด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ออนเกิน 7 วันอ้าวกลับไปหน้าหลักเพื่ออัปเดตข้อมูล เนี่ยมีอัปเดตมีแจกตั๋วอีกไหมไม่มีแจกซะด้วยทำไมผมสร้าง ID 2 มันแจกตั๋วการซ่อมบำรุงฐานทัพวะแค่2ครั้งอ่ะ อันนี้ทำไมไม่มีแจกโอ้ขี้โกงว่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็สำหรับใครที่คิดจะเปิดเดือนนี้นะครับผมวันเนี้ยก็อยากได้โคลาโบมากๆ อยากจัดแบบมากๆ ก็รีบจัดนะครับ แต่ถ้าคิดดีๆแล้วไม่ไอ้นี่ก็ไปรอวันที่ 29 ก็ได้นะครับ 28 29 โคลาโบจะหมดวันที่ 28 ก็วันที่ 29 ก็ตัวใหม่น่าจะมาเลยอันนี้คือความคิดของผมนะ ผมไม่รู้นะ ผมมาเดาเฉยๆความคิดเห็นส่วนตัวผมยังไงก็อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ ก็มาแนะนำครับว่ามั่นใจก็เปิดไปเลยครับ มั่นใจในดวง แต่ผมตายเพราะความมั่นใจมาบ่อยแล้ว <laughs> แล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ